ปางที่ 4 วีรคณเนศ ปางนี้ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและพลังอันไร้ขอบเขต พระวรกายของพระองค์โดดเด่นด้วยพระหทัยสีแดง แสดงถึงพลังแห่งความกล้า ความรักในธรรมะ และความพร้อมที่จะปกป้องสรรพชีวิต วีรคณเนศมี 16 กร แต่ละพระกรทรงถืออาวุธสำคัญ ได้แก่ ทั้งเทาดูดเลือด เวตมา หอก คันธนู ศร ดาบ โล่ ค้อน ตรีศูล ขอซ้าย บ่วงบาศ ตรีศูลอีกครั้ง ดาบสองคม ขวาน และธง อาวุธเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของการเอาชนะความชั่วร้าย ความกลัว และอุปสรรคในใจของเราเอง ผู้ที่บูชาปางวีรคณเนศจึงเชื่อกันว่าจะได้รับพลังใจที่มั่นคง มีความกล้าหาญในการเผชิญปัญหา และมีพลังปกป้องสิ่งที่รัก หากคุณกำลังเผชิญความท้าทาย ลองตั้งจิตบูชาพระพิฆเนศปางนี้ แล้วคุณจะรู้ว่า ความกล้าหาญที่แท้จริงอยู่ในใจคุณเสมอ